วันหนึ่งมีแม่มังกรท้องแก่เดินเข้าไปในป่าใหญ่ อันลึก ที่มี รังของแม่มังกรท้องแก่อยู่ แม่มังกรท้องแก่เข้ารังไป
อยู่ที่ปลั๊กไม่มีเหรอ
เพราะ ได้ไปเดินเล่นมา <laughs> แม่มังกรท้องแก่ ก็เลยเดินเข้าไปในป่าอีกครั้ง เพื่อไปเด็ดลูกมะเดื่อ ที่ต้นใหญ่สูงชัน ในป่าอันลึก ใหญ่ พ่อมังกรท้อง แก่ <laughs> พ่อมังกรจึงบอกแม่มังกรว่า แม่มังกรไปไหนมา แม่มังกรก็เลยบอกพ่อมังกรท้องแก่ว่า
<laughs> พ่อมังกรน้องแก่ซะงั้น
จึงบอกพ่อมังกรว่า ไปเด็ดลูกมะเดื่ออันที่ต้นใหญ่และสูงชัน แม่มังกรท้องแก่ ใช้กำลังมากบินขึ้นไป บนต้น บนต้นมะเดื่อ เพื่อที่จะไปเก็บลูกอันใหญ่เท่า ลูกของส้มโอ
โอ้ย
แล้วมีลูกหนึ่งที่พิเศษ
ลูกในตาหนู
ที่ใหญ่เท่าลูกของ แตงโม
ใส่ตรงนี้ด้วย
เลยล่ะ
ใส่อยู่ตรงนี้ด้วย
แล้วก็ ลูกมังกร ปลีไข่ออกมา จากไข่แรกเกิดของมัน <laughs>
<laughs> จบแล้วเหรอ
ลูกมังกรโผทะยานบินขึ้นไปบนท้องฟ้า จบบริบูรณ์